รถบ้านเข้าใหม่เพิ่งมาเมื่อคืนนะคะ ใครที่หา 4 ประตูสีขาวหน้าสวยๆ รถปี 2018 ต้องมาทางนี้เลยค่ะ สวัสดีจ้า วันนี้อยู่กับเนเน่อายุน้อย100โลนะจ๊ะ วันนี้พามาชม Isuzu D-Max เครื่องยนต์ 1.9 นะคะ รถปี 2018 หน้าสวยๆ สีขาวๆนะคะ รถเพิ่งมาเนเน่ก็เลยเอามารีวิวให้ก่อนเลย หยิบมาให้ลูกค้านะคะ ได้เห็นก่อน คันนี้ราคายังไม่ออกนะคะ แต่อยากให้ทุกคนได้เห็นก่อนก่อนใครเลยก่อนลูกค้าหน้าร้านอีก วันนี้ใครที่ชอบคันนี้นะคะ ต้องรีบมาฟังต้องรีบมาจับมาจองเลยเดี๋ยวเนเน่ให้ดูตั้งแต่กระจังหน้านะคะ คันนี้เป็นรถสีขาวนะคะ และนี่เลยจ้ะกระจังหน้าเป็นโครเมียมนะคะ ตัดกับสีของตัวรถนะ และที่สำคัญดูตาไฟเขาซะก่อน ตาไฟนะคะ เป็นตาไฟโปรเจคเตอร์รมดำให้แล้วเรียบร้อยนะคะ มีไฟ daylight มาให้ด้านหน้ามีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะจ๊ะ ตรงนี้นะคะคันนี้มันเป็นรถเข้าใหม่ทุกคนค่ะถ้ามันมีริ้วรอยอะไรนะคะ เดี๋ยวเนเน่จัดการให้ และคันนี้ได้เป็นสีขาวที่มันหายากๆด้วยนะ สีขาวทุกคนรู้ ราคาแรง ราคาต้องเพิ่ม และที่สำคัญสีขาวเนี่ยเป็นอะไรที่รอรถนานมากนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่กำลังมองหารุ่นนี้ต้องรีบค่ะ มาดูที่ด้านข้างกันสักนิดหนึ่งคันนี้นะคะแม็กเป็นแม็กอลลอยจาก isuzu นะยางเดี๋ยวเนเน่เปลี่ยนให้ใหม่นะคะอันนี้เป็นยางเดิมที่มากับเจ้าของเดิมนะคะ คันนี้เป็นยาง Bridgestone แล้วนะ ดอกยางเหลือๆก็จริง แต่ไม่ค่ะ เราจะเปลี่ยนให้ลูกค้าใหม่นะคะ และนี่คันนี้นะคะ กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวอยู่ที่ด้านล่างนะคะ เป็นตัว Highlander ตัวยกสูง เพราะฉะนั้นเขาเลยจะมีบันไดข้างมาให้นะคะ คันนี้มีคิ้วมาแล้ว เดี๋ยวเนเน่ติดฟิล์มให้ใหม่ด้วยรอบคันนะจ๊ะสำหรับลูกค้าที่โอนจองและจองกับเนเน่ในคลิปนี้นะคะ นี่เลยด้ามจับที่เปิดนะคะ เป็นโครเมียมนะคะ ลูกค้าจ๋าสวยๆเลย ใครที่กำลังมองหารถสีขาวๆนะจ๊ะมาเลยทักเข้ามาโทรเข้ามาหาเนเน่เลยนะคะ ช่องทางการติดต่อขึ้นให้ที่ด้านล่างแล้วนะ เดินดูรอบคันคันนี้สีสวยมากๆเลยด้ามจับข้างหลังนะคะ เป็นโครเมียมนะคะ ตรงนี้นะ เป็นตัวเครื่องยนต์ DDI Blue Power เห็นไหมอย่างที่เนเน่บอกเป็นตัว Z ด้วยนะคะ ตัวสวยของเขาเลย มีไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้นะคะ อยู่ที่ด้านหลังเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนี่จ้าแม็กไลเนอร์นะคะ แม็กไลเนอร์สวยๆนะคะ รอยอาร์คจากโรงงานยังอยู่ทุกคนค่ะ คันนี้นะแม็กไลเนอร์ของ Isuzu เลยนะคะ เดิมๆเลยนะเนเน่ไล่ให้ตั้งแต่รอยอาร์คทุกคนจะได้เห็นแบบชัดๆเห็นไหมเนี่ย ต้องซูมเข้าไปนะคะ นี่สติกเกอร์นะคะจาก Isuzu นะคะ ก็มีร่องรอยการใช้งานบ้าง แต่ไม่ได้มีร่องรอยการบรรทุกหนักนะคะ ถือว่าเจ้าของเดิมเนี่ยดูแลดีพอสมควรเลย เฮ้ยพูดไม่ทันลิ้นพันกันนะทุกคนขามาให้ดูด้านล่างสักนิดนึงนะคะ จะพาดูคัสซีจ้ะคันนี้นะคะคัสซีสวยๆเลยไม่เป็นสนิมไม่มีผุนะคะ เพราะฉะนั้นเอาออกไปใช้งานกันได้ยาวๆเลยจ้ะที่รักจ๋ะเดี๋ยวจะให้ดูภายในของรถนะคะ นี่นะจ๊ะด้านของผู้โดยสารนะคะเบาะเป็นเบาะผ้านะคะสำหรับคันนี้นะ ด้านบนเน่ๆแกะไว้นะคะ ให้ลูกค้านะคะ ได้ดูรอยอาร์คนะคะ เวลาซื้อรถนะคะ เราดูรอยอาร์คตรงนี้นะคะ เพื่ออะไรเพื่อเช็คว่าคันนี้นะคะ ไม่มีการชนหนักไม่มีการทำสีมานะจ๊ะนี่เปิดให้ดูแบบแทบจะทุกมุมเลยนะทุกคน แทบจะลอกออกไปเลยนะคะ ให้เห็นเลยนะ และในส่วนของคนขับนะคะคันนี้ได้พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power นะคะ เกียร์เป็นเกียร์กระปุก 6 สปีดนะคะ นี่เลยให้ดูใกล้ๆเลยนะคะ คันนี้นะคะเบาะตรงนี้มันมีริ้วรอยมีการขาดสักนิดหนึ่งไม่ต้องห่วงค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้นะคะทำการสปาเบาะให้เย็บถักเปลี่ยนนู่นนี่นั่นให้เลยนะจ๊ะไม่ต้องห่วงไม่ได้ไปสภาพนี้ซื้อรถไปแล้วอู้ไปถึงเบาะคงเบาะขาด ไม่มีนะจ๊ะแบบนั้นนะ เดี๋ยวจะพาไปดูที่ห้องเครื่องค่ะ มาตามมาเลยคันนี้นะคะ เครื่องยนต์ 1.9 นะคะ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ DDI Blue Power นะคะ คันหน้าเดิมไม่บิดไม่โค้งไม่งอนะจ๊ะ รอยมาร์กรอยอาร์คจากโรงงานยังอยู่นะคะ ห้องเครื่องเนี่ยสวยมากๆเลยนะทุกคนนะนี่ให้ดูแบบใกล้ๆเลยนะคะ แบตเตอรี่เดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ ของเหลวภายในเครื่องก็เปลี่ยนถ่ายให้ใหม่นะจ๊ะ ตัวกรองอากาศนะคะ ก็เปลี่ยนให้นะจ๊ะ คันนี้นะคะ สวยมากๆเลยทุกคนสวยมากๆเลยนะคะ ใครที่อยากได้นะ รีบทักรีบโทรเข้ามาเลย ส่วนราคารอสักนิดหนึ่งใครอยากรู้ราคานะคะ รออ่านคอมเมนต์เนเน่ไว้ที่ด้านล่างเลย เดี๋ยวเนเน่ใส่ราคาให้ เพราะคันนี้เพิ่งเข้ามาราคายังไม่เคาะนะคะ ถ้าสนใจอยากจองไว้จองไว้ก่อนได้เลย วันนี้เปิดโปรจองแค่ 1,000 บาทนะคะ เปิดโปรจองแค่ 1,000 บาท ทักเข้ามาโทรเข้ามาบอกว่ามาจากเซลล์เนเน่ต้องการคุยกับเซลล์เนเน่นะคะ หรือถ้ามาที่หน้าร้านบอกเลยว่ามาหาพี่เนเน่เพราะ1ได้โปรจองถูก 2 นะคะ วันรับรถได้รับน้ำมันด้วยเต็มถังนะคะ ได้รับทองอีกต่างหาก อยากได้โปรดีๆแบบนี้ ติดต่อเนเน่เท่านั้นนะจ๊ะ ช่องทางการติดต่อขึ้นให้ที่ด้านล่างค่ะ เบอร์ไลน์อยู่ที่ด้านล่างแล้วนะจ๊ะ สะดวกช่องทางไหนเข้ามาที่ช่องทางนั้นได้เลยสำหรับวันนี้เนเน่ต้องขอตัวลากันไปก่อนค่ะ เมื่อนึกถึงรถบ้านรถมือสองรถสวยๆแบบนี้ให้นึกถึงเนเน่นะคะ สมชายคาร์เซ็นเตอร์รถไม่ดีที่นี่ไม่ขายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เนเน่นะจ๊ะ สวัสดีค่ะ
บริการดี รถสวย
ในครอบครัวคันที่สองอะค่ะ
ต้อนรับอย่างดีเลยค่ะ
ออกง่ายออกเร็วนะครับ
สภาพดีทุกคันครับ
มีคนแนะนำมาจ้ะ
มาจากกบินทร์บุรีค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ
สมชายคาร์เซ็นเตอร์
รถไม่ดี
ที่นี่ไม่ขาย
สมชายสุดยอด
สุดยอด
สุดยอดเลยค่ะ